บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ ยี่สิบสอง เดือนสิงหาคมในหัวข้อเรื่อง วางไว้ในกล่องของพระเจ้า และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม สดุดีบทที่ห้าสิบห้าข้อสิบหกถึงข้อยี่สิบสามนะครับ พระธรรมสดุดีบทที่ห้าสิบห้า ข้อสิบหกถึงข้อยี่สิบสาม ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ฝ่ายข้าพเจ้าร้องทูลต่อพระเจ้า และพระเจ้าจะทรงช่วยข้าพเจ้าให้รอด ทั้งเวลาเช้าเวลาเย็น และเวลาเที่ยง ข้าพเจ้าร้องทุกข์และคร่ำครวญ และพระองค์จะทรงฟังเสียงของข้าพเจ้า พระองค์จะทรงช่วยกู้จิตวิญญาณของข้าพเจ้า ให้ปลอดภัยจากสงครามที่ข้าพเจ้าต่อสู้อยู่ เพราะคนเป็นอันมากตั้งแถวสู้ข้าพเจ้า พระเจ้าจะทรงสดับฟังและลดเขาลง คือพระองค์ผู้ประทับบนบัลลังก์ตั้งแต่โบราณกาล เพราะเขาไม่เปลี่ยนและไม่ยำเกรงพระเจ้า เกลอของข้าพเจ้ายื่นมือของเขาออกต่อสู้เพื่อนของเขา เขาฝ่าฝืนพันธสัญญาของเขา คำพูดของเขาเรียบรื่นยิ่งกว่าเนย แต่สงครามอยู่ภายในใจของเขา ถ้อยคำของเขาอ่อนนุ่มยิ่งกว่าน้ำมัน แต่ทว่าเป็นดาบที่ชักออกมาแล้ว จงมอบภาระของท่านไว้กับพระเจ้า และพระองค์จะทรงค้ำจุนท่าน พระองค์จะไม่ทรงยอมให้คนชอบธรรมคลอนแคลนเลย ข้าแต่พระเจ้าแต่พระองค์จะทรงเหวี่ยงเขาลง สู่ปากแดนพินาศ คนที่ทำให้โลหิตตกและคนทรยศจะมีชีวิตอยู่ไม่ถึงครึ่งจำนวนเวลาของเขา แต่ข้าพระองค์จะวางใจในพระองค์ คุณผู้ฟังครับจากพระวจนะในตอนนี้นะครับดาวิดซึ่งเป็นผู้เขียนได้พรรณนาด้วยความรวดร้าวอย่างสุดซึ้งแล้วก็สะเทือนใจว่าพระองค์ได้ถูกโจมตี ด้วยความเกลียดชังแล้วก็มุ่งร้ายขนาดไหน ไม่ใช่โดยศัตรูนะครับแต่โดยเกลอของท่านเองท่านกล่าวว่าเกลอของข้าพเจ้าเป็นมิตรรู้จักมักคุ้นกับข้าพเจ้าเราเคยสนทนาปราศัยกันอย่างชื่นใจ คุณผู้ฟังครับ นักวิชาการบางคนนะครับได้กล่าวว่าเพื่อนที่พระองค์ไว้ใจคนนี้น่าจะเป็นอาหิโธเฟล ซึ่งเขาเป็นที่ปรึกษาของดาวิดนะครับ ผู้แปลพักไปให้คำปรึกษาแล้วก็ปลุกใจอับซาโลมราชโอรสของดาวิดอย่างแข็งขัน ให้แย่งชิงบัลลังก์แล้วก็ไล่ตามสังหารดาวิด คุณผู้ฟังครับ ในตอนแรกนะครับดาวิดผู้เขียนสดุดีจินตนาการตนเองเป็นนกพิราบที่บินหนีแล้วก็แยกตัว แล้วก็ออกไปจากความขัดแย้งเพื่อแสวงหาการบรรเทาและความปลอดภัยในถิ่นทุรกันดารแต่ท่านกลับได้พบกับการค้ำจุนและก็การพักผ่อนในพระเจ้าแทน คุณผู้ฟังครับดาวิดได้กล่าวว่า จงละทิ้งความกระวนกระวายของท่านไว้กับพระองค์เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลาย นักวิชาการบางคนนะครับกล่าวว่าการที่อาหิโธเฟลทรยศกับดาวิดเป็นการเล็งถึงหรือว่าเป็นลางบอกเหตุถึงการที่ยูดาสได้ทรยศพระเยซูและที่น่าสนใจก็คือทั้งอาหิโธเฟลและยูดาสก็แขวนคอตายในที่สุดนะครับ คุณผู้ฟังครับ แม่คนหนึ่งได้อธิษฐานเป็นเวลาหลายปีในขณะที่ช่วยลูกสาวที่โตแล้วหาทางออกในการรับการรักษาพยาบาล แล้วก็รับคำปรึกษาจากแพทย์และยาที่ดีที่สุด ในแต่ละวันนะครับแม่ผู้นี้ท่านได้แบกรับภาระอันเกิดจากอารมณ์สุดขั้วทั้งในทางที่ดีและแย่ของลูกสาว เธอมักจะเหนื่อยล้าจากความโศกเศร้าแล้วก็ตระหนักว่าเธอต้องดูแลตัวเองด้วย เพื่อนคนหนึ่งได้แนะนำให้เธอเขียนความกังวลและก็สิ่งต่างๆที่เธอไม่สามารถที่จะควบคุมได้ลงบนแผ่นกระดาษแผ่นเล็กๆแล้วก็วางไว้ในกล่องของพระเจ้าที่ข้างเตียงนอน นะครับการปฏิบัติง่ายๆนี้นะครับไม่ได้ขจัดความเครียดทั้งหมดออกไป แต่การมองเห็นกล่องใบนั้นได้เตือนใจเธอว่าความกังวลเหล่านั้นอยู่ในการดูแลของพระเจ้า ไม่ใช่ตัวของเธอเอง คุณผู้ฟังครับ ในแง่หนึ่ง บทเพลงสดุดีของดาวิดหลายบท ก็เป็นการที่ท่านเขียนถึงปัญหาต่างๆที่มีแล้วก็มอบไว้ในการดูแลของพระเจ้า คุณผู้ฟังครับถ้าหากว่าความพยายามการก่อกบฏของอับซาโลมราชโอรสของดาวิดเป็นไปตามที่บรรยายไว้นั่นก็เท่ากับว่าอาหิโธเฟลซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของดาวิดได้ทรยศต่อท่าน และมีส่วนเกี่ยวข้องในแผนการสังหารท่านจริง ดังนั้นท่านจึงกล่าวว่า ทั้งเวลาเช้าเวลาเย็นและเวลาเที่ยงข้าพเจ้าร้องทุกข์และคร่ำครวญ และพระเจ้าก็ทรงฟังคำอธิษฐานของท่านนะครับท่านเลือกที่จะมอบภาระของท่านไว้กับพระเจ้าและอยู่ในการทรงดูแลของพระองค์ คุณผู้ฟังครับ เราสามารถที่จะยอมรับได้อย่างตรงไปตรงมาว่า ความกังวลและก็ความกลัวส่งผลต่อเราทุกคน เราอาจมีความคิดแบบเดียวกับดาวิดว่าโอ้ ข้าอยากมีปีกอย่างนกพิราบ จะได้บินหนีไปและอยู่สงบ คุณผู้ฟังครับ พระเจ้าทรงอยู่ใกล้ และทรงเป็นผู้เดียวที่มีอำนาจเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ เพราะฉะนั้นจงวางทุกอย่างลงในกล่องของพระองค์ คุณผู้ฟังครับ ขอให้คุณได้ใช้เวลาคิด แล้วก็ใคร่ครวญดูว่า ความกังวลของคุณอยู่บนจานของพระเจ้าหรือของคุณเอง และคุณจะมอบอะไรไว้กับพระองค์ในตอนนี้ และมาถึงในช่วงเวลาที่เราจะสงบใจร่วมกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์มักจะมีความกังวลในจิตใจ ข้าพระองค์ขอมอบทั้งหมดสิ้นนี้ ไว้กับพระองค์อีกครั้ง เพื่อที่ความกังวลนั้น จะอยู่ในกล่องและในพระหัตถ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า จึงอธิษฐานกราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังสำนักงานของเราผ่านช่องทางดังต่อไปนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวันตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และสอบถามพูดคุยผ่านทางโทรศัพท์ที่หมายเลขศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันใหม่กับรายการในครั้งต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านสวัสดีครับ
ใจที่แตกสลาย เพราะทุกข์ทนมานาน ความเจ็บปวดเหล่านั้น ไม่ลดลงสักวัน
ร้องไห้เรื่องซ้ำๆผิดหวังแบบเดิมๆทุกครั้งเจ็บช้ำที่ต้องเหลือชีวิตอยู่ พระเจ้าทรงตรัส เอาไว้ ต่อไปนี้
ทุกความเจ็บปวดที่เราได้พบทุกความรู้สึก ที่แตกสลาย จะเป็นพระพรที่ซ่อนเอาไว้มากมาย ผู้ใดโศกเศร้า เขาจะได้รับ การปลอบประโลมที่ยิ่งใหญ่ ในตอนท้ายเรื่องร้ายจะเป็นเรื่องดี คำที่คอยทักทาง ที่ซ้ำเติมทุกวัน เสียงคำพูดเหล่านั้น ยิ่งฟังลึกภายในใจ
ร้องไห้เรื่องซ้ำๆผิดหวังแบบเดิมๆทุกครั้งเจ็บช้ำที่ต้องเหลือชีวิตอยู่
พระเจ้าทรงตรัส เอาไว้ ต่อไปนี้ทุกความเจ็บปวดที่เราได้พบทุกความรู้สึก ที่แตกสลาย จะเป็นพระพรที่ซ่อนเอาไว้มากมาย ผู้ใดโศกเศร้า เขาจะได้รับ การปลอบประโลมที่ยิ่งใหญ่ในตอนท้ายเรื่องร้ายจะเป็นเรื่องดี เมื่อเรา ยอมต่อพระองค์ สิ่งร้ายๆจะผ่านพ้นไป กลับกลายเป็นพรยิ่งใหญ่ ต่อจากนี้ ทุกความเจ็บปวดที่เราได้พบทุกความรู้สึก ที่แตกสลาย จะเป็นพระพรที่ซ่อนเอาไว้ มากมาย ผู้ใดโศกเศร้าเขาจะได้รับ การปลอบประโลมที่ยิ่งใหญ่ ในตอนท้ายเรื่องร้ายจะเป็นเรื่องดี ทุกความเจ็บทุกความเจ็บที่เราได้ที่เราได้พบรู้สึกความรู้สึกแตกสลายจะเป็นพระพรที่ซ่อนเอาไว้ มากมาย พระองค์รู้พระองค์ทรงจะเตรียมไว้ จะเตรียมไว้เกินเราคิดเข้าใจ จะยอมรับพระองค์ในทุกเส้นทาง จะยอมยอมรับพระองค์ในทุกเส้นทาง ตอนท้ายเรื่องร้ายจะเป็นเรื่องดี